65 มิลลิแอมป์นี่เห็นไหมครับไฟสถานะชาร์จจริงๆต้องขึ้นแล้วนะครับเนี่ยกดเปิดเครื่องนะครับ65 มิลลิแอมป์กดเปิดเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดอย่างนี้นะครับวิธีการซ่อมของผม 0.6 0.5 0.4 นะครับ นี่ tester ร้องแล้วครับภาพมาแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพง เจอกันเช่นเคยก็ต้องมีงานซ่อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊ก Acer Swift นะครับของคุณพี่ อาริสนะครับคุณพี่อาริส ก็ส่งมาจาก อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ โดยอาการ เปิดไม่ติดคุณพี่แจ้งมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อาการเปิดไม่ติด Acer Swift วิธีการดูโมเดลดูกันยังไง ดูกระแสดูกันยังไงเปิดไม่ติดประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่อลิสนะครับอลิสไปดูกันนะครับ นี่ครับคุณพี่เขียนแปะมาอย่างนี้เลยผมชื่นชมมากนะครับนี่เห็นไหมครับชื่ออลิสนะครับอลิส ที่อยู่นะครับนี่ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ให้เบอร์โทรมาแปะมาอย่างนี้เลยนะครับคุณพี่อาริสนะครับ ดูก่อนนะครับหน้าตาประมาณไหนนี่ครับหน้าตาเครื่องประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า A Swift 3วิธีการดูโมเดลก็ดูด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ ผมจะดูตำแหน่งตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้ก็ดูได้นะครับแต่มองไม่ค่อยชัดดูตำแหน่งตรงนี้ดีกว่านะครับ เป็น Acer Swift SF โมเดลนะครับ SF 314-55G นะครับ SF 314-55G นะครับ ตำแหน่งตรงนี้ก็ดูได้นะครับแต่ว่าจะมองไม่ค่อยชัดนะครับดูก่อนที่จะซ่อมนะครับมุมไม่บินนะครับของคุณพี่ ด้านนี้ก็แน่นสนิทดีนะครับ นี่ก็ไม่บินนะครับ นี่ไม่บินนะครับ body ตรงนี้ก็ โก่งนิดนึงนิดเดียวนะครับแต่ว่าปกติรุ่นนี้เขาจะโก่งอยู่ประมาณนี้นิดนึงนะครับด้านนี้ก็เหมือนกัน โอเคนะครับส่วนน็อตก็ มาครบทุกตัวนะครับ แจ้งรายละเอียดกันก่อนนะครับก่อนที่จะซ่อม Swift นี้ตัว body บินเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลย ใช้ supply เลยนะครับ กระแสเข้านิดนึงนะครับแล้วก็หายไปเลยโอเค ดูก่อนนะครับ เข้าแล้วหายไปเลย นะครับ นี่ครับกระแสมาสูงมากนะครับ เหมือนกับว่าแบตเตอรี่ไฟแบตเตอรี่กระพริบนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับกิน65มิลลิแอมไฟสถานะชาร์จก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเค65มิลลิแอม นี่เห็นไหมครับไฟสถานะชาร์จจริงๆต้องขึ้นแล้วนะครับเนี่ยกดเปิดเครื่องนะครับ65มิลลิแอมกดเปิดเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ไฟเข้านะครับแต่เปิดไม่ติด คุณพี่อริส แจ้งมาประมาณนี้ก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป เปิดฝาหลังมานะครับแล้วก็ถอดเมนบอร์ดออกมาเช็คกันว่าเป็นที่อะไรนะครับอาการถึงได้เปิดไม่ติด ไปทำกันครับผม คุณพี่อริสผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้นก็เห็นว่ามีรอยแกะเครื่องออกมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่มีรอยซ่อม แล้วก็ อันนี้คือ part board นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้ก็คือ part board ก็ขออนุญาตนะครับใช้แนบแล้วกัน อันนี้นะครับ MICFA _MB Revision 2.0 นี่ครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดให้ก่อนนะครับเพราะว่าเบื้องต้น ฝา body หลังก็จะมีนี่เลยครับขนแมวเยอะมากครับผมก็ ไม่นี่นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ก่อนเพราะว่าเห็นแล้วว่าของคุณพี่น่าจะมีคุณพี่เลี้ยงแมวหรืออะไรนี่ครับขนแมวเยอะมากเลยครับเข้าปกติ ดูเหมือนกับว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่เยอะนะครับบางทีผ่านกล้องมองไม่ชัด โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไล่ระบบไฟให้ดูก่อนว่ามันมีปัญหาในจุดไหนนะครับส่วนซิลิโคนเดี๋ยวผมจะวางให้ใหม่เลยเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้แห้งหรอกครับไม่ได้แห้งเยอะแต่ว่าเราแกะมาแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดเลยแล้วก็วางใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวฝั่งซิงค์ผมก็จะทำความสะอาดให้ด้วย เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนแล้วก็มาไล่ระบบไฟกันครับ ไปทำกันเลย คุณพี่อริสนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเห็นไหมครับ จะมีพวกคราบ ฝุ่นนะครับแล้วก็นี่มีขนแมวด้วยนะครับ ขนแมวนี่ครับบางทีพวกนี้สามารถทำให้ช็อตได้เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ โอกาสนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยมาไล่ระบบไฟให้ดูกันอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่า ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับนี่ครับเห็นไหมครับจะมีคราบความชื้นอยู่ด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ ก็มีนะครับคราบความชื้นจะมีเกือบทั่วทั้งบอร์ดเลยนะครับจะเป็นแนวขอบๆนะครับเห็นไหมครับ ตำแหน่งตรงนี้ก็ เยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ คราบกาวกับความชื้นนะครับมันจะเป็นประมาณว่า นี่ครับ มันจะชื้นๆนะครับ พวกอุปกรณ์ที่ดูผิดเพี้ยนไปนะครับจากสายตาที่ผมเคยเห็นผมก็จะ ให้เพื่อนๆดูไว้นะครับว่า นี่เห็นไหมครับสีจะต่างไปนะครับนี่ สีจะต่างจากตัวเดิมนะครับอุปกรณ์เหมือนกันแต่สีต่างกันเห็นไหมครับ นี่ครับ ซูมให้ชัดๆนะโอเคนี่ครับ ประมาณนะครับให้ดูก่อนว่าบอร์ดหน้าตาประมาณไหนที่ว่าก่อนที่จะซ่อมนะครับ นี่ครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ เห็นนะครับเห็นขนๆนี่ครับ นี่ครับความชื้นนี่เยอะมากนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้ โอกาสที่จะช็อตก็เป็นไปได้เลยนะครับนี่ แต่เราทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาไล่วัดไฟนะครับผมให้ดูก่อน ประมาณนี้ครับด้านนี้น่าจะเยอะที่สุดอีกด้านหนึ่งก็ไม่เยอะมากนะครับแต่ก็มีอยู่นะครับ นี่ ก็ได้อยู่ครับ เห็นไหมครับ คือเขาจะเข้าผ่านฝั่งคีย์บอร์ดมานะครับฝั่งนี้แล้วก็จะ เป็นขนแมวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแล้วผมไปมาไล่ระบบไฟให้ดูกันนะครับว่าไล่ระบบไฟแล้วดูกันว่าจะใช้กลับมาใช้งานได้ไหมนะครับของคุณพี่อริส คุณอริสนะครับอันนี้ผมทำความสะอาดให้แล้วเดี๋ยวผมจะวัดอย่างนี้นะครับวิธีการซ่อมของผมนะครับบางทีแบ่งปันเพื่อนๆช่างบ้างนะครับบางครั้งเขาบอกว่า วิธีการซ่อมมาการประมาณนี้ก่อนเลย กดออนไม่ได้แต่เสียบครั้งแรกเนี่ยกระแสจะสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็หายไปนะครับ ผมก็เลย จะวัดไฟอย่างนี้นะครับวัด โอห์มก่อนเลยนะครับ วัดโอห์มดูว่าคอยไหนโอห์มต่ำบ้างนะครับ วัดคอยนี้ก่อนเลย 442 โอห์มนะครับอันนี้ไม่ต่ำนะครับ คอยนี้ 1.7 โอห์ม น่าจะเป็นไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับ ก็ต่ำนิดนึงนะครับ 1.7 ถ้าเป็นไฟเลี้ยงการ์ดจอ อาจจะไม่ต่ำก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามีการ์ดจออยู่ข้างในเนี่ยเขาจะโอห์มประมาณนี้ครับ จุดนี้ 15 โอห์มนะครับ เลี้ยง CPU 100% นะครับ layer วิ่งเข้าไปแล้ว 4.1 โอห์มอันนี้ก็เลี้ยง CPU นะครับเพราะว่า CPU จะมีไฟเลี้ยง2คอย L อยู่นี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น 3 หรือ 5 อาจจะนะครับ 2.8 โอห์มอันนี้ถือว่าต่ำนะครับ2.8 โอห์ม เดี๋ยวผมจะไปไล่ในวงจรอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จะเป็นคอยอะไรนะครับถ้าเป็นคอยเลี้ยงการ์ดจอหรือว่าคอยอะไรถือว่าต่ำนะครับ อันนี้ 155 โอห์ม คอยนี้ 44 โอห์ม ก็ยังไม่ต่ำนะครับ 44 โอห์ม คอยนี้ 6.2 เมกนะครับ 6.2 เมกไม่ต่ำเลยนะครับอันนั้น คอยนี้นะครับ 3.8 K โอห์มสูงเลยครับ คอยนี้ 5.2 เมก ไม่ต่ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเช็คคอยนี้นะครับ2คอยนี้ อันนี้เลี้ยงการ์ดจอแน่นอน2คอยนี้นะครับว่ามีปัญหา ในส่วนไหนของ2คอยนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น MOSFET PWM รวมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับจะวัดยากหน่อยแต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหามากนะครับของคุณพี่อลิสแต่ว่าเดี๋ยวเราไป ตรวจเช็คกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูนะครับว่าเสียในจุดนี้ตำแหน่งตรงไหนตัวไหนเสียนะครับไปทำกัน คุณพี่อลิสผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องจะ on ได้ไหมนะครับผมใส่ tester เข้าไปด้วยแต่ผมจะไม่ on นานนะครับถ้า on ได้ก็เพราะโอห์มสูงขึ้นมาแล้วนะครับ on นานไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ sink เสียบ supply เลยครับใช้ supply ตัวนี้นะครับ รวม มาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ 0.7 เลย ผมเอาแค่ tester ร้องนะครับ ถ้า tester ร้องคือต้องถอดเลย 0.6 0.5 0.4 นะครับนี่ tester ร้องนะครับ ถอดเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันลงเครื่องกันแล้วดูว่าจะมีภาพมาหรือเปล่านะครับและมีเป็นยังไงเพิ่มเติมไปนะครับไปทำกัน คุณพี่อลิสผมประกอบแล้วนะครับผมวางซิลิโคนให้ใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ RTC ให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ RTC หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามา test กันว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลยนะครับ ยังประกอบไม่เสร็จนะครับประกอบเพื่อ test ก่อนว่าขึ้นภาพไหม โอเค เสียบ supply ครับ นี่ครับใช้ supply ตัวนี้นะครับกระแส standby 15 มิลลิแอม กดเปิดเครื่องนะครับ นี่ tester ร้องแล้วครับภาพมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรวจเช็คว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของคุณพี่อลิสโอเคไปทำกันเลยครับ คุณพี่อลิสครับผมประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาด body ด้านนอกให้อีกครั้งหนึ่งมาดูกันก่อนนะครับหลังจากที่ผมประกอบ ดูมุมก่อนนะครับสนิทนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับสนิท นี่ครับ นี้ก็สนิทดีนะครับส่วนน็อตผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับคุณพี่ บางท่านบอก ไม่ได้ใส่น็อตไม่มีครับผมใส่ใจครับผมไม่ได้ใส่น็อตอย่างเดียว โอเค มาเปิดเครื่องดูกัน เสียบ supply ครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วยแต่ไม่ทราบว่าแบตเตอรี่จะเสียด้วยไหมนะครับแต่ว่า กินกระแส standby 10 22โอเคกดเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกทีนะครับบางทีเครื่องดับไปนานอาจจะต้องเสียบชาร์จแบตเตอรี่ไว้นานถึงจะ กลับมาใช้งานได้นะครับแบตเตอรี่ เพราะว่าเซลล์เขาอาจจะหมดไปเลยนะครับ Boot OS แล้วครับ ของคุณพี่เป็น M.2 นะครับ M.2 นะครับ ขอโทษนะครับ M.2 ครับไม่ใช่ NVMe โอเค Boot OS นะครับแต่ผมจะตรวจเช็คให้คุณพี่นะครับว่า คีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม My Webcam นะครับใช้งานได้ไหมจอมี Dead มี DOS ไหมนะครับแล้วก็ touchpad คลิกซ้ายคลิกขวาได้ไหม USB ก็จะใช้งานได้ทุกพอร์ตไหมนะครับผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมด อาจจะชาร์จแบตเตอรี่แล้วครับเห็นไหมครับกินกระแสขึ้นมา 2.7 2.6 เลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ของคุณพี่เขาหมดไปเลย 0% นะครับ นี่ต้องชาร์จแบตเตอรี่พักใหญ่ๆนะครับใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมตรวจเช็คให้แล้วก็ผมจะแจ้งคุณพี่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณพี่อลิส โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อลิส ที่ส่งโน้ตบุ๊กมาจากนราธิวาสนะครับส่งมาให้เราดูแลกันขอบคุณมากครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับก็มีช่องทางติดต่อของผมก็มีนี่ครับชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ ID ของผมหรือเบอร์โทรของผมได้นะครับ แล้วก็พูดคุยกันได้ครับยินดีนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ